ในโครงการคนละครึ่งเฟสสองนี้จะให้สิทธิ์กับผู้ที่เคยถูกตัดสิทธิ์ในเฟสแรกนะครับ ผู้ที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันนะให้มีโอกาสเข้ามาแข่งขันชิงชัยกันได้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมโจ๊กเกอร์ช่องบอกเก้าเล่าสิบนะครับ วันนี้ผมมีข่าวเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งในเฟสสองมาอัปเดตนะครับ ซึ่งก็ขอแสดงความยินดีกับ ประชาชนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์นะครับ ทางรัฐบาลนะครับ อนุมัติให้มีการเพิ่มสิทธิ์นะครับ ขึ้นมาอีก ห้า ล้านสิทธิ์นะครับ และนอกจากจะเพิ่มสิทธิ์ ห้า ล้านสิทธิ์แล้วยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่เสียสิทธิ์ไปเนื่องจากไปใช้สิทธิ์ครั้งแรกไม่ทันใน สิบสี่ วันนะครับ มีโอกาสนะครับ กลับเข้ามาลงทะเบียนได้ใหม่นะครับ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ เราไปติดตามชมกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโครงการคนละครึ่งในเฟสสองนะครับ ก็จะมีการเพิ่มจำนวนสิทธิ์ให้อีก ห้า ล้านสิทธิ์นะครับ จากเดิมนะครับในเฟสแรก สิบ ล้านสิทธิ์ เพิ่มอีก ห้า ล้านสิทธิ์ รวมเป็นทั้งสิ้น สิบห้า ล้านสิทธิ์นะครับ นี่ก็คือเกี่ยวกับโครงการนะครับ วงเงินสำหรับเฟสสองครับ สำหรับเฟสสองนี้ก็จะให้วงเงินคนละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ และก็ระยะเวลาของโครงการจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ การเปิดลงทะเบียนนะครับ อาจจะเปิดให้มีการ ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมนี้เลยนะครับ ทั้งนี้ สิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดข้างต้นนี้นะครับ ยังไม่มีการยืนยันนะครับ ต้องรอการเข้าประชุมของคณะรัฐมนตรีหรือครม.อีกครั้งในสัปดาห์หน้านะครับ ถึงจะทราบผลที่แน่ชัดอีกทีนะครับ นั่นก็คือส่วนของ การอัปเดตโครงการคนละครึ่งในเฟสสอง แต่มันจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในเฟสสองครับ ผมขอแยกออกเป็น สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือ ประชาชนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนเลยนะครับ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไป ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่เคยได้รับสิทธิ์แล้ว ถูกตัดสิทธิ์นะครับ ก็คือท่านไม่ไปใช้สิทธิ์ครั้งแรกให้ทันนะครับ ภายใน สิบสี่ วันนะครับ ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วนะครับ ครั้งนี้อนุญาตให้ท่านกลับเข้ามาลงทะเบียนใหม่ได้นะครับ เพราะว่าบางท่านก็อาจจะ ไม่ได้ตั้งใจสละสิทธิ์นะครับ เพียงแต่ว่าไปยืนยันตัวตนไปสแกนใบหน้าไม่ผ่าน หรือเหตุผลใดๆก็แล้วแต่นะครับ ครั้งนี้เป็นโอกาสของท่านอีกครั้งนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็อย่าลืมสมัครกันให้ทันนะครับ กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ในโครงการเฟสแรกนะครับ สามพัน บาทนะครับ กระแสข่าวแรกก่อนหน้านี้นะครับ ระบุว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในเฟสแรกจะต้องใช้ วงเงิน สามพัน บาทให้หมดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ก็คือ ท่านอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้วงเงินนั้นให้หมดนะครับ ที่อาจจะไม่ต้องใช้วงเงินให้หมดอันนี้ก็ยังไม่ confirm นะครับต้องรอมติคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทำไมถึงบอกว่าอาจจะไม่ต้องใช้ให้หมดเพราะว่าวงเงินของผู้ที่ได้รับ สิทธิ์เฟสแรกและต่อเนื่องไปยังเฟสสองครับจะได้เพิ่มมาอีกห้าร้อยบาทนะครับ ฟังให้ดีนะครับเพิ่มมาอีกห้าร้อยบาทหมายความว่า พอต่อเนื่องเข้าเฟสสองท่านจะได้อีกห้าร้อยบาทรวมกับเฟสแรก สามพัน บาทเท่ากับท่านจะได้ทั้งหมดทั้งสองเฟสเป็นยอดรวม สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะเท่ากับผู้ที่ลงทะเบียน เฟสสองนะครับเท่ากันเลยนะครับแต่ระยะเวลาก็จะแตกต่างกันเนื่องจากเฟสแรกเริ่มตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมแล้วนะครับและก็ยิงยาวมาจนถึงสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับระยะเวลาในการใช้จะนานกว่านะครับเฟสสองซึ่งเฟสสองจะเริ่ม หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมจบวันเดียวกันนะครับนั่นก็คือ กลุ่มคนที่จะได้รับสิทธิ์ในเฟสที่สองครับสำหรับเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขของการรับสิทธิ์คนละครึ่งในเฟสสองก็เลยจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับแต่ยังคงยืนสามกฎแรกเอาไว้นะครับกฎข้อที่หนึ่งก็คือท่านจะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยมีบัตรประชาชนนะครับมีเลขประจำตัว สิบสาม หลักนะครับข้อที่สองก็คือท่านจะต้องมีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับนับถึงวันลงทะเบียนนะครับและข้อที่สามก็คือ ท่านจะต้องไม่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ นี่ก็คือสามข้อเงื่อนไขของผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียน โครงการคนละครึ่งในเฟสสองส่วนที่เคยกล่าวไว้ในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับว่าจะต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยถูกตัดสิทธิ์อันนี้ก็ต้องถูกยกเลิกไปแล้วนะครับเพราะว่าในเฟสสองอนุญาตให้ผู้ที่เคยถูกตัดสิทธิ์เข้ามาลงทะเบียนได้ใหม่นะครับ และ เงื่อนไขของผู้ที่จะต่อเนื่องจากเฟสหนึ่งไปเฟสสองนะครับที่ว่าจะต้องใช้ วงเงินให้หมดภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้นะครับก็อาจจะต้องถูกยกเลิกไปนะครับถ้า มีการเพิ่มวงเงินให้อีกห้าร้อยบาทนะครับก็อาจจะมีการ ต่ออายุหรือยืดอายุการใช้วงเงินแรก สามพัน บาทเนี่ย ไปควบรวมกับเฟสสองเลยนะครับหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมแล้วนะครับทั้งนี้นะครับยังไม่เป็นที่ยืนยันต้องรอฟัง มติคณะรัฐมนตรีอีกครั้งครับ ก็ขอเอาใจช่วยนะครับทุกๆท่านนะครับ คอยติดตาม ประกาศอย่างเป็นทางการจากทางรัฐบาลให้ดีนะครับ ว่าจะมีมติออกมาเป็นกฎเกณฑ์ที่แน่ชัดอย่างไรนะเราจะได้ปฏิบัติกันได้อย่าง ถูกต้องนะครับ ครับนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับ ถ้าท่านคิดเห็นว่า คลิปที่ผมทำมานี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถส่งต่อไปยังญาติสนิทมิตรสหายนะครับ เพื่อนฝูงคนรู้จักของท่านให้เขาได้รับข่าวสารที่ดีเหล่านี้ด้วยนะครับ และโปรดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดติดตามหรือ Subscribe แล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด ข่าวสารดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ท่านติดตามผมมาจนถึงคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ